สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการให้บริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆใช้ข้อมูลของเราเราก็สามารถยกเลิกหรือไม่กดไม่ยินยอมได้นะครับ วันนี้จะลองเข้าไปในแอปของธนาคารออมสินดูนะครับ ก็คือเข้าไปใน mymo นะครับ แล้วกดไปที่การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เข้าไปดูการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล เขาก็จะมีต่างๆนานา ให้ยินยอมให้นำข้อมูลไปพัฒนาประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ส่วนใหญ่ที่เราเจอบ่อยก็คือประกันชีวิตนะครับ ก็จะขายประกัน อันนี้ก็คือโดยส่วนใหญ่เลย แล้วกดไม่ยินยอมไม่ยินยอมไป อันนี้ของธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็คือเข้าไปในแอปของเขาเหมือนกัน การยินยอมใช้ข้อมูลส่วนบุคคล หนังสือแจ้งความคุ้มครองส่วนบุคคล อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับ หนังสือแล้วก็เป็นความยินยอมต่างๆนะครับ อยู่มีอยู่ประมาณ เจ็ด ข้อ นี่ผมจะลองกดดูก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือกดไม่ยินยอมไม่ยินยอมนะครับ มี หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่อ่านโดยละเอียดก็ลองเข้าไปอ่านดู สำหรับแอปของธนาคารกรุงเทพมันจะมีข้อแม้อยู่ตรงข้อ หก นะครับ ข้อ หก เนี่ยผมกดไม่ยินยอม ถ้ากดไม่ยินยอมผมจะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันบัวหลวงได้นะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ผมกดไม่ยินยอมทั้ง เจ็ด ข้อเลย ข้อ หก ธนาคารจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลตึ๊ดๆๆนะครับ เช่นเรื่องใบหน้าอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่อที่จะเข้าไป access ในแอปพลิเคชันนะครับ เขาจะต้องเขาจะต้องบอกว่าเราจะต้องยินยอมให้เขาเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ ลองอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง กดไม่ยินยอม สอง กดไม่ยินยอม สาม กดไม่ยินยอม สี่ ไม่ยินยอม ห้า ก็ไม่ยินยอม ส่วนข้อ หก เนี่ยเราต้องยินยอม อัตลักษณ์ทางเสียง ข้อมูลจำลองลายนิ้วมือ ข้อมูลบนใบหน้า บัตรประชาชน อันนี้คือเราต้องยินยอมให้เขา เจ็ด แล้วก็กดไม่ยินยอม หลังจากนั้นเราก็กดตกลงนะครับ
Find the real,
อ่ะมันก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราบันทึกไว้ บันทึกไว้ให้กับเขานะครับ เมื่อกี้ข้อเจ็ดเหมือนผมจะกดยินยอมไปแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปแก้ได้นะครับ เดี๋ยวรอสัก สักพักหนึ่งให้เขา confirm ยินยอมตกลงทุกสิ่งทุกอย่างก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปแก้อีกรอบหนึ่ง ก็ของธนาคารกรุงเทพก็จะมีพิเศษนะครับ ตรงข้อหก มันจะต้องกดยินยอมนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็คือ สิ้นสุด